เรามองกล้องนู้นนะกล้องใหญ่
หลวงพ่อใหญ่นะ
ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่เราจะได้ นำทุกๆท่านนะครับมาชมวัตถุมงคลนะครับที่มีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่หาชมได้ยากซึ่งวันนี้ผมก็ได้มานั่งอยู่กับเสกก๊อฟลพบุรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับEP ที่แล้วนี่เรามีการโชว์ วัตถุมงคล
ครับ
ไปหลายรายการเลยนะซึ่งก็มีFC
ได้ใช่ครับ
นะครับเข้ามาติดตามแล้วก็สนใจ เพราะว่าจริงๆแล้ววัตถุมงคลที่แท้ นะครับถือว่าปัจจุบันเนี่ยก็หาได้ชมได้ยากนะครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้ก็เสี่ยก๊อฟมีอะไรมาโชว์ครับ
อ๋อก็มีพระเก่าพระเก็บ นะครับเป็นพระที่ว่าในวัยเด็กที่ผมแบบ ฝันอยากได้ใครๆก็ คือถ้าเป็นคนลพบุรีเนี่ย ทุกคนเนี่ยมักจะได้ยินเรื่องราวประสบการณ์ของวัตถุมงคลนะครับถ้าขึ้นชื่อของลพบุรีเราเนี่ย
ครับ
ก็คือพระกรุ
โอ้โหนี่คือเก่าเก่าจริงๆ
เก่าครับเก่าสมัย
เก่า
ต้องมี700-800 ปีนะครับ
เกือบพันปีเลย
ครับผมยุคขอมครับ
อ๋อครับซึ่งจริงๆเองจังหวัดลพบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็น เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์
เป็นเมืองโบราณครับ
เมืองโบราณ
ครับ
มีการ ขุดค้นพบ ซากโบราณอะไรต่างๆนี่มากมาย
โบราณวัตถุสมัยขอมสมัย พระเจ้าชัยวรมันแล้วก็คือจะมีแบบเป็นยุค ยุคหนึ่งครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรของขอมครับเป็นยุครุ่งเรือง
ครับ
แล้วได้ถูกขับไล่โดยคนสยามหรือคนไทยในสมัยนั้น
ครับซึ่งตอนนั้นคือยังแตกก๊กแตกเหล่ากันอยู่
ใช่
ซึ่งนอกจาก วัตถุโบราณเนี่ยแน่นอนก็คือในเรื่องของพระเครื่อง
พระเครื่อง
ที่ถูกบรรจุอยู่ตามกรุต่างๆ
ใช่ครับ
ก็ได้มีการขุดค้นพบกันอย่างมากมาย
ใช่
แล้ววันนี้ที่เสียได้นำมาเป็นพระกุ
เป็นพระกุลพบุรีครับ
อ๋อพระกุลบุรี
พระกุลพบุรีครับ
แท้ๆเลย ครับ
จะมีอยู่ในนี้3 องค์
โอ้สามองค์นี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เสียไล่เรียงทีละองค์เลยมีอะไรบ้างครับ
ครับ อันนี้คือ พระอู่ทองท้องช้างพิมพ์เล็ก กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
พระอู่ทองท้องช้าง
พิมพ์เล็ก
ทำไมถึงเรียกพระอู่ทองท้องช้างครับ
อันนี้คือเป็นศิลปะอู่ทองตอนต้น
ครับ
ซึ่งถูกบรรจุกุนะครับที่ถูกค้นพบที่พระศรีรัตนมหาธาตุ มีพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่
มีสามพิมพ์
ใช่
อ๋อแล้วนี่พิมพ์อะไรครับ
อันนี้เป็นพิมพ์เล็กครับคือเป็นพระที่พบเจอเยอะนะครับแต่ว่าองค์สวยๆนี่มีไม่เยอะครับ ผ่านตา มาสวยประมาณนี้ก็มีแค่ 2-3 องค์ไง
แต่องค์นี้ถือว่าสวยนะ
ถือว่าสวยแชมป์เลย
แชมป์เลยคือเห็นจมูกปากตาชัดเจนมาก
ใช่ คือว่าคือมององค์นี้แล้วรู้สึกหลวงพ่อท่านยิ้มให้เราอ่ะท่านมีเมตตาแล้วชื่อท่านเป็นมงคลด้วยไง
อ๋อ แล้วสวยขนาดนี้มีติดรางวัลบ้างไหมครับ
ติดไป3 ใบครับ
รางวัลที่
รางวัลที่1ครับ
โอ้โห นะครับอันนี้คือติดรางวัลที่1 3ใบเลย
ใช่ครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นมูลค่าขององค์นี้ณปัจจุบันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะมีแสนกว่าบาทนะครับ
หลักแสน
คือว่าพระ สวยๆฟอร์มดีๆมันมีน้อยครับ
ครับซึ่งพระอู่ทองที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ลักษณะของท่านก็คือเป็น
เป็นรูปของพระพุทธ
พระพุทธ
นั่งมารวิชัย
นั่งมารวิชัย
พาดสังคติยาว แล้วท้องก็เว้าเหมือนท้องช้าง
อ๋อนี่ก็เลยเป็นที่มา
ที่มาของคำว่าอู่ทองท้องช้าง
อ๋อครับแล้วเนื้อที่เราเห็นนี้เรียกว่าเป็นเนื้ออะไรครับ
เป็นเนื้อชินเงิน
เนื้อชินเงิน
ใช่ครับมีเนื้อเดียวเท่านั้นครับชินเงิน ชินเงินเนี่ยคือจะต่างจากตะกั่วนะครับตรงที่ว่า
ครับ
ก็ คือถ้าตะกั่วเปล่าๆจะไม่มีพายเงินไม่มีประหลอดแต่ว่า
ครับ
คือชินเงินเนี่ยเป็นเนื้อเฉพาะมากกว่า
อ๋อ
เป็นการผสมสูตรโบราณนะครับ
ครับ
คือถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่ามีคุณค่าทางจิตใจ
หาได้ยาก ครับแล้วพุทธคุณท่านนี้เด่นทางด้านไหนครับ
คือเด่นทางด้านแคล้วคลาดคงกระพัน
อืม ครับ
แล้วก็มหาอำนาจคือพระกรุเนี่ยมีดีอยู่ในตัวครับ
ครับ
คือพระกรุเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยคือ ชายไทยก็นิยมความคงกระพันความชาตรีเพราะมีสงครามกันบ่อย
ครับ
พระพวกนั้นก็เลยออกในทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุด
อ่า ออก ก็คือมีการออกรบทัพจับศึกมีการอาราธนาท่านไปด้วย
ใช่ ใช่ก็จะทางนั้นครับ
แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องอำนาจเนี่ยก็น่าจะไปในทางของ ข้าราชการด้วย
ใช่ครับข้าราชการการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง อืม
แล้วก็คือเหมือนคือเราเป็นพ่อค้าไงครับ
ครับ
คือคำว่าอย่างพระอู่ทองเนี่ยมันเป็นมงคลอยู่แล้วครับอู่ก็แปลว่ามากๆทองก็เป็นมงคลอยู่แล้วใครก็
อืม อ่า
ใช่ไหมครับ
คืออุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ครับ
ด้วยโภคทรัพย์
ใช่
ชื่อดีมีมงคล
ชื่อดีมีมงคล
อ่า
ครับผม
โอเคแล้วองค์ต่อไปแล้วครับ
องค์ต่อมาก็คือคู่กันนะครับเป็นพระปลก
คู่กัน โอ
ปกชี้โบ
ครับ
ชีโบพิมพ์กลาง
อืมอันนี้ทรงพิมพ์คล้ายๆ พระกรุนาดูลเลย
อ๋อคล้ายครับแต่ว่าพระกูนาดูลจะเป็นสมัยทวาครับจะเก่ากว่า
โหจะเก่ากว่า
กูนาดูลเป็นพันปีครับ
โหเป็นพันปี
แต่นี้อยู่ประมาณ700-800 ปี
อืมแล้วก็พระกรุนาดูลส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็น่าจะเป็นเนื้อดิน
จะเป็นเนื้อดิน เนื้อดินแล้วก็คือเนื้อดินแล้วก็จะมีคราบไอเกลือเพราะว่าตรงนั้นนะมันเป็นเมืองโบราณแล้วมันเหมือนมีเกลือเยอะมันเคยเป็นพื้นที่ทะเลครับดินที่ถูกนำมาใช้สร้างพระเวลานั่นเผาแล้วก็เก็บไปนานๆมันก็จะมีคราบไอเกลือเกาะติด
อืม อืมครับ แล้วก็อันนี้ก็มีค่าประหลอดเช่นเดียวกัน
ใช่มีคราบประหลอดคือส่วนใหญ่คือผมจะเน้นสะสมพระที่ดูง่าย
อ่า ครับ
แล้วก็สวย
แล้วก็เป็นเนื้อชินเหมือนกัน
เป็นเนื้อชินเป็นกรุเดียวกันคือเป็นเนื้อชินเงินเหมือนกัน
อ๋อ
คือกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ย
ครับ
จะมีขึ้นหลายพิมพ์แต่ที่นิยมก็จะมีพระหูยานพระร่วง
ซึ่งราคาที่เล่นหากันในปัจจุบันนี้
ก็อยู่ประมาณหลักหมื่นปลายๆครับ
หลักหมื่นปลายๆ ก็น่าจะ
แล้วแต่สภาพ
6-7 หมื่น
ใช่ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้น
ครับ
นะครับก็ถือว่าก็หาได้ยากนะ
ครับคือถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่าแล้วที่ขาดไม่ได้คือหนึ่ง
หาได้ยาก องค์ที่สาม
พวงนี้คือเป็นพวงที่ผมใช้เดินทางบ่อยๆ
ครับ
ที่ คือว่าถ้าผมอะจะไปหาพระรอด
ครับ
กุมหาวัน ก็เป็น10 ล้านอันนั้นซื้อไม่ไหว
โอ้คือราคาสูงเกินไป
ผมก็เลยใช้ พระรอดหนองมน
พระรอดหนองมน
ใช่อันนี้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระกุเช่นเดียวกัน
พระกุลพบุรีครับ
พระกุลพบุรี
แต่สันนิษฐานว่าเป็นพระกุลพบุรีแต่นำมาฝากกุ เป็นคือศิลปะคือเป็นสกุลพิจิตร
อืม
คือตามประวัติที่เล่าขานกันมาก็รู้สึกว่าจะเป็นพระอุปัชฌาย์แขกเจ้าวาดของวัดหนองมนองค์แรกๆได้นำมาจากพิจิตรแล้วนำมาบรรจุในเจดีย์เล็ก
ครับ อ๋อ
ครับแล้วแตกกุออกมาเมื่อประมาณสัก100 ปีที่แล้ว
อันนี้คือคำที่ใช้ที่เรียกว่าเป็นพระฝาก
พระฝากกุคือไม่ได้หล่อที่นี่ไม่ได้หล่อที่ลพบุรีไม่ได้ทำลพบุรี
อ๋อ ครับ ก็คือไม่ได้มีการจัดสร้างที่ลพบุรีแต่ได้มีการนำมาบรรจุกรุที่
ใช่ นำมาบรรจุกุ
ลพบุรี
ใช่อาจจะถูกค้นพบ ที่พิจิตรที่ใดที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็คือตามประวัติที่เขาเล่าว่า ท่านได้นำขนขึ้นเรือมาจากพิจิตร
ครับ
แล้วมาบรรจุกุฝากกุไว้ที่วัดหนองวน
อ๋อครับ
ครับ
แล้วก็ที่เห็นแดงๆนี่คือ
ในนี่คือสนิมแดง
อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็คือเป็นเนื้อสนิมแดง
ใช่เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดง
เนื้อตะกั่วสนิมแดงคือเนื้อตะกั่วนี้จะขึ้นสนิม
ใช่
เป็นสนิมแดงเป็นเอกลักษณ์ของเขา
คือมันมีออกไซด์ของเหล็กผสมอยู่ในนั้นคือการผสมเนื้อแต่ละเนื้อเนี่ยคือทำให้
อืม
หนึ่งพระกรุเนี่ยเป็นพระที่มีเสน่ห์
ครับ
และเป็นพระที่เรียนรู้ได้ไม่ยากถ้าเกิดเป็นแล้วเป็นเลย แต่คือเราจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับวัตถุดิบเกี่ยวกับบรรยากาศมันประกอบกับการ คือนอกจากเราจะเข้าใจเรื่องแม่พิมพ์แล้วเราต้องเข้าใจถึงเรื่องธรรมชาติของเนื้อพระ
อ๋อเสี่ยกำลังบอกว่าการดูพระกูเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ถึงพิมพ์รู้ถึงลักษณะเนื้อ ก็คือเป็นเลย
ใช่เป็นการพิจารณาที่ง่ายแต่เราต้อง
เอ๊ะแต่ในมุมผมกลับมองว่าเนื้อผงนี่ดูยากมากเลย
มันไม่ยากหรอกครับคือถ้าเราเข้าใจครับ
ครับ อืม
คือบางทีอ่ะ คนสร้างพระเนี่ยสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
เขาก็มีเคสของเขา
อืม
คือป้องกันการทำปลอมอ่ะ
อ่า
หรือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่มันเป็นวัตถุดิบที่ว่า มันหายากอ่ะบางทีเราอาจจะต้องเข้าใจเรื่องดินเข้าใจเรื่องชินบางที
ครับ
เขานำดินนำอะไรจากหลายๆที่มา
ครับ
มันเหมือนการผสมสีอะครับ นำสีอะไรก็ไม่รู้มาผสมกันหลายสีแล้วทีเนี้ย
อืม
ต่อให้คุณเป็นคนทำอ่ะคุณจะกลับผสมได้เหมือนเดิมไหมถ้าคุณไม่ได้จดสูตรไว้
ใช่
อ่ะคนที่ทำอาจจะรู้สูตร
ครับ
แต่ในขณะที่คนพยายามจะทำปลอมทำเลียนแบบ
ก็ไม่เหมือน
ต้องพยายามแกะสูตรนะครับ
ครับ
อาจจะทำอาจจะทดลองเป็นร้อยครั้ง หรือเปล่าถ้าโชคดีอาจจะทำได้
อืม ครับ
ถ้าโชคไม่ดีอาจจะทำไม่เจอเลยครับนี่ไงครับมันเป็นเสน่ห์ของวงการพระเครื่อง
อ่า ใช่ใช่เพราะฉะนั้นการดูพระกรุเนี่ยก็คือว่านอกจากจะดูพิมพ์ดูเนื้อ
ครับ
อันนี้คือหลักๆในการดู
ใช่
ซึ่งถ้าเราได้เคยเห็นองค์จริงมาแล้วเนี่ยก็ถือว่า ดูได้เลย
ใช่ครับ
โอเคครับนี่ก็คือ3องค์หลักๆที่ เป็นพระกรุชุด
พระกุของลพบุรี
ประจำกายที่เสียพกอยู่ทุกวันนี้
ใช่แต่องค์ที่สี่เนี่ยคือผมก็จะพูดให้ฟังหน่อยแต่คือไม่ใช่กุลพบุรีครับ
ครับ
แต่เป็นพระยอดนิยม
อืม
เป็นเบญจภาคีพระเนื้อชิน
คือขึ้นอยู่ในชุดเบญจเลย
เบญจครับ
ครับ
สวยๆองค์หนึ่งเป็นล้านครับ
โอ้แล้วก็องค์นี้คือ
เป็นพระพุทธชินราชใบเสมา
อืม
วัดใหญ่พิษณุโลก
ครับ
ซึ่งตามบันทึกได้บันทึกว่าสร้างโดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งครับ
โอ้คือนานมากเลย
ใช่ครับสมัยสุโขทัยครับ
อ่า ครับซึ่งก็มีอายุเรียกได้ว่า
น่าจะมีประมาณ600 ปี
600 ปี
ครับ
โอ้นะครับ
ครับคือว่าหนึ่งคือ ถ้าผมจะเช่าพระจำนวนใช้เงิน2-3 ล้านผมก็ไม่ไหว
อืม
แล้วคือหนึ่งกว่าจะเก็บเงินได้คงจะ
ครับ
ช้านะ
อ่า
พอดีผมเห็นมีพี่ชายท่านหนึ่ง ขายแค่50,000 กว่าบาทพร้อมทอง
ครับ
ผมก็เลยคิดว่ายังไงก็พระองค์นี้อดีตก็เคยแชมป์มาก่อน
ครับ
ใช้จนโชคโชนขนาดนี้แล้วเป็นพระที่แท้ดูง่าย
อืม ก็เลยตัดสินใจที่จะบูชามาในราคา50,000 บาท
ใช่คือว่าเราต้องการคือหนึ่งใช้พุทธคุณน่ะ
อ๋อ ครับ คือนำมาใช้จริง
ใช้พุทธคุณ
เป็นพุทธคุณเพราะฉะนั้นนี่คือพระกุชุดประจำกายที่เสียนะครับครอบบุรีนะครับได้มีการพกติดตัวแล้วก็วันนี้นะครับเสียก็ได้นำพระเครื่องชุดนี้นะครับมาให้เราเนี่ยได้ชมนะครับเป็นบุญตานะครับก็สำหรับ วัตถุมงคลของเสียเนี่ยนอกจากพระกุเนี่ยคือเสียมีอีก
มีพวงหนึ่งคือเป็นพระที่ผมสร้างเอง
โอเคงั้นขอโชว์ต่อเลยครับ